ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สำหรับคมชัดลึกบันเทิง Special วันนี้นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะฟีรัศนนท์นะครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะกลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับที่แน่นอนว่าเข้าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วคนไหนที่ยังไม่ได้โหวตต้องรีบโหวตครับแต่ช่วงนี้บันเทิง On Stage นั้นมีเรื่องราวข่าวสารอะไรแซ่บๆเด็ดๆติดตามกันดีกว่าฮะ เป็นประเด็นใหญ่ให้ถูกจับตามองอย่างมากครับสำหรับหนิงปณิตาที่ได้ออกมายอมรับว่าเธอและสามีจินธรรมวัฒนะนั้นกำลังมีปัญหาครอบครัวกันจริงและกำลังอยู่ในขั้นตอนการแก้ไขทำให้หลายคนนั้นอยากรู้จักสามีของหนิงมากขึ้นสำหรับจินนั้นมีชื่อจริงว่าจรินทร์ธรรมวัฒนะครับเป็นบุตรชายของนายปริญญาธรรมวัฒนะประธานบริษัทสุวพีโฮลดิ้งจำกัดเจ้าของตลาดยิ่งเจริญอันโด่งดังซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินและที่ดินของตลาดรวมแล้วราวหมื่นล้านบาทโดยจินนั้นได้ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารและนอกจากกิจการของตระกูลแล้วครับจินยังมีธุรกิจส่วนตัวเป็นตัวแทนจำหน่ายฟิล์มป้องกันสีรถยนต์รวมถึงร่วมทุนกับเพื่อนเปิดค่ายเพลงอีกด้วยสำหรับจินนั้นหลงรักเรื่องของรถยนต์คลาสสิกและก็ซูเปอร์คาร์เป็นชีวิตจิตใจครับทั้งยังสะสมรถหลายคันแต่แม้ว่าจะร่ำรวยขนาดไหนจินก็เป็นคนสมถะไม่ยึดติดกับเสื้อผ้าการแต่งกายครับเขามักจะใส่เสื้อฟรีที่ได้จากงานต่างๆเป็นประจำรวมถึงกางเกงยีนก็มีอยู่ไม่กี่ตัวซึ่งจะใส่วนจนกว่าเสื้อผ้านั้นจะเก่าหรือขาดและก็ค่อยทิ้งเปลี่ยนตัวใหม่แต่ถึงอย่างนั้นจินก็หันมาสนใจกระเป๋าแบรนด์เนมและศึกษาอย่างจริงจังครับเพื่อที่จะได้พูดคุยกับภรรยาอย่างหนิงปณิตารู้เรื่อง จินนั้นพบรักกับหนิงปณิตาและก็เข้าพิธีวิวาห์กันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับหลังจากคบหากัน ห้า เดือนระหว่างนั้นก็มีมรสุมความรักทั้งเรื่องข่าวที่ว่าจินมีลูกติดรวมไปถึงอีกหนึ่งข่าวใหญ่ก็คือจินนอกใจหนิงไปคุยกับไฮโซดังแต่ทว่าทุกเรื่องนั้นก็ผ่านพ้นไปได้ทั้งนี้จินและหนิงครองรักกันมานานกว่า สิบ ปีแล้วครับและก็ปัจจุบันนั้นก็มีทายาทด้วยกันก็คือน้องนิรินทร์ลูกสาวคนเก่งและหลังจากหนิงปณิตานั้นได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอและจินมีปัญหากันจริงสามีก็มีความเคลื่อนไหวโดยการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Instagram เป็นรูปครอบครัวในวันที่น้องนิรินทร์นั้นคลอดซึ่งสื่อได้ชัดเจนเลยครับว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุดท่ามกลางการให้กำลังใจและก็เฝ้าติดตามของหลากหลายคน คนดัง On Stage วันนี้ครับผมมาพูดคุยกับสาวพลอยชมพูกันดีกว่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเธอเคยมีคดีความกับอดีตต้นสังกัดซึ่งเรียกค่าเสียหายมากถึงแปดหลักเลยทีเดียวล่าสุดนั้นเป็นยังไงบ้างเชิญมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วครับ
คือจริงๆ ช่วงนี้ยังมีปัญหาเรื่องเรื่องค่ายอยู่ซึ่งถ้าเคลียร์ได้แล้วก็ปล่อยอัลบั้มไทยแล้วก็จะทำเพลงสากลด้วย คือช่วงนี้เราก็กำลังเตรียมระหว่างจัดการเรื่องทางกฎหมายอยู่ค่ะคิดว่ามันมันน่าจะจบปีนี้แล้วค่ะ ก็อยากจะฝากผลงานเพลงต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ผลงานอื่นๆด้วยอย่างเช่นภาพยนตร์ก็น่าจะอีกประมาณเดือนสองเดือนก็จะมีหนังเรื่องใหม่ออกมาด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็ต้องติดตามกันนะฮะทั้งผลงานของพลอยชมพูรวมถึงคดีความกันด้วยว่าจะเป็นอย่างไรครับผมส่วนเวทีคมบันเทิงวันนี้มาพูดคุยกับอีกหนึ่งสาวนั่นก็คือพี่หญิงรัฐานะฮะที่เป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง One for the Road นะครับที่เข้าชิงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราด้วยซึ่งพี่หญิงบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับการทำงานในภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นนะฮะเรียกว่าทั้งสนุกและก็กดดันไปในตัวเลยทีเดียวฮะ
จริงๆเป็นภาพยนตร์ที่เราทำกันแบบนานมาก เพราะว่ามันก็มีช่วงที่หยุดถ่ายไป แล้วก็มีช่วงโควิดด้วยที่เราจำเป็นต้องใช้ยกบางซีนที่นิวยอร์กมาถ่ายในเมืองไทยอะไรเงี้ยใช้เวลานานมากจริงมันก็เลยทำให้การฉายอ่ะล่นมาอีกหนึ่งปีเลย แล้วก็ตอนฉายไปทุกคนก็แบบเออได้รับกระแสที่ดีเงี้ยเราก็เออดีใจที่แบบเอองานที่เราทำมันมัน touch ใจเขาอะไรเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าแบบจะไม่ได้ออกเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะจากทีม One for the Road ค่ะ
ส่วนภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะจะคว้ากี่รางวัลไปครองในงานประกาศรางวัลต้องติดตามกันในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับผมแต่ส่วนสำคัญที่สุดนั่นก็คือประเภทยอดนิยมนะฮะที่คุณผู้ชมนั้นสามารถโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนะครับผมผ่านทาง สาม ช่องทางหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook รวมถึง เอส เอ็ม เอส ด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่โหวตเยอะนะฮะจะมีสิทธิ์ ห้าสิบ เบอร์แรกนะครับที่โหวตเยอะที่สุดจะได้เข้าไปนั่งชมงานประกาศรางวัลแบบสวยๆหล่อๆที่นั่นกระทบไหล่ดาราเลยทีเดียวครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอบคุณไปด้วยนะฮะกับแคร์บิวที่อยู่ด้านข้างของผมส่งไม้ต่อให้กับสองพิธีกรหลักครับ